กระมัง
มา
มามามา
มาเด้อมาเด้อ
กินตำบักคุงพี่น้องของไงบักหอยเชอรี่
หอยลอยเอ็ดใหญ่ใหญ่
เออตำมะกอ
ตำบักฮุง
ทอดหมู
อันนี้เขาไม่นี่ทอดหมู
เออ
นี่นี่เอาใส่นี่ใส่นี่ได้เบิ้ง
อืม
เดี๋ยวได้นี่ยายน้อยอยู่
ตำส้ม
เออยายน้อย
นี่
มีสตอน้ำแน่
มันจะของด้วยไม่ให้ใครเห็นเลยนี่
มาเขือ
มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อ
พี่น้องของยาย
มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
หอยก็ใหญ่คนก็ใหญ่
คนก็ใหญ่คนก็อ้วน
แซบแซบ แต่ว่าหมอนั่นมันมากิน
นอน
มันนอน
อืม
หมอนี่มันกินอยู่
บ่มัก
นี่
มาเด้อมาเด้อ
นี่เด้อคนตำบกหุ่งใส่เสื้อสีส้มๆเนี่ย
เออ คนตำบักหุ่งใส่เสื้อสีส้มนี่ขันบ่แซ่บ
ตำเซฟเซฟ
ความผอมสิ
อืม
แปดแปดสองหรือแปดห้าสองนี่แหละ
ของใครของน้ำเนี่ย
จ้ะแปดแปดสองหรือแปดห้าสองเลยเดี๋ยวไปดูใหม่
อืม
ใครอยาก
แปดห้าสองว่ะอ่ะ
ใครอยากรวยสองหนึ่งเจ็ด
ฮะพอมาลงไปดูดิ
แล้วต้นห้าสองเองแม่
อ่า
ทำไม
ลอตเตอรี่ก็ซื้อมาแล้ว
เอาเนี่ยเออ
อ่าอ่า
ลองเดินไปดูน่ะ
พูดเรื่องหวยกันนะ
เอาโลดเอาโลดค่ะพอละอย่าพอ
อ่าอ่า พอแล้วเด้อค่ะสวัสดีค่ะ